ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผมนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาแบ่งบอนสีนะสวยๆนะครับผม จาก อัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผมนะครับ เริ่มต้นจากสีคุณเปิ้มนะครับผมนะครับสีคุณเปิ้มนะครับ แปดสิบบาทนะครับผมนะครับสีคุณเปิ้มแปดสิบบาทนะครับผม ถังสีนะครับ ต่อมาเป็นราชาวดีนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับหนึ่งร้อยบาท เป็น รัตนมนตานะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้ได้อยู่ที่ เอาไปร้อยห้าสิบนะครับผม ต่อมาเป็นมณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชรนะ กระถางนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับ ไซส์นี้ก็ได้ครับผมนะครับได้อยู่ที่ เอาไปแปดสิบบาทนะครับราคา เปิดส่งให้นะครับผมนะครับ มณีล้อมเพชรแปดสิบบาทนะครับผม กี่ต้นเล็กนะครับแต่ ขายร้อยหนึ่งแต่ต้นใหญ่หน่อยขาย ครับ พ่อค้าตั้งสติได้นะครับขายแปดสิบบาทนะครับขายให้ไป ให้ไปต่อกันนะครับผมนะครับแปดสิบบาท สาวนครชัยศรีแผงนะครับผมสาวนครชัยศรีแผงต้นนี้สวยมากเลยครับนะครับได้อยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผมแผงนะครับ มงคลมณีนะครับผมนะครับห้าสิบบาทนะครับผมมงคลมณีนะครับ ครับ ตัวนี้เป็น ถ้าจะไม่ผิดน่าเกาะเกร็ดนะครับผมนะฮะเกาะเกร็ดนะครับผมกระถางนี้นะครับ ได้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับเป็น ด่างเหลืองนะครับผมนะครับด่างเหลือง ครับสะดือสวยมากเลยนะครับ กระถางนี้ได้ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดกระถางนี้นะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผม อันนี้จะเป็นไม้เมล็ดสมใจปองนะครับผมนะครับเป็นไม้เป็นบอนป้ายนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้ได้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ อันนี้เป็น ผมจำชื่อเขาได้แล้วครับ เออ เป็นบอนป้ายนะฮะ กระถางนี้ชื่อว่า อะไรวะเอาลืมอีกแล้ว เอ ตายแล้ว ลืมเสย เอาลืมเอาช็อตพ่อค้าช็อตช็อตกาแฟน้อยฮะ เดี๋ยวค่อยค่อยขายครับ แล้วไม่บอกราคาลูกค้าแล้วถ้าเอาอ่ะ ครับผมนี่ไม่ใช่แบ็คเอลิซ่านะครับผมนะครับไม่ใช่ลิซ่านะครับแต่ลิซ่า สวยสู้ต้นนี้ไม่ได้นะครับผมนะครับ นะครับเมื่อคืนผมเห็นนะครับเม็ดชมพูนูนๆออกมาอย่างนี้นะครับนะเขาเรียกว่าลิซ่าลิซ่าอะไรวะ เออลิซ่าแบ็คพิงค์แต่แบ็คพิงค์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมแบ็คพิงค์จะมาจากหน้าเดิมนะครับ นะอันนี้เป็นลิซ่านะครับแต่ผมไม่ได้ขายเป็นลิซ่านะของผมสวยกว่าลิซ่าครับผมนะครับเป็นมณีแผงนะครับที่สวนผมนะครับผมนะเก็บได้เก็บนะครับผมหมดแล้วครับผมนะครับ อันนี้คือมณีแผงนะครับผมดูหลอดใหม่โอ้โหลิซ่ากระโดดลงบ่อหลาครับผมเจอเขานะครับมณีแผงนะครับกระถางแปดนะครับได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบนะครับราคาขนหัวลุกครับผมลิซ่าเมื่อคืนลิซ่าประมูลนะครับในราคาประมูลปิดอยู่ที่พันแปดกระถางแปดนะครับผมนะฮะแต่มณีแผงผม ห้าร้อยห้าสิบ ครับ ตามนั้นครับเพราะผมขายเป็น เอ่อ มณีล้อมเพชรแผงนะครับเอามณีล้อมเพชรแผงอ่ะอีกต้นนะครับ ต้นนี้แบบเปิดสวยๆมาเลยนะดูนะครับ พ่อค้าจับกล้องไม่ค่อยนิ่งนะครับ โหและแดดนะสะท้อนแบบ ลูก กระตาเหลือเกินนะ หลอดใหม่มันแบบ ทองส้มอ่ะลูกค้านะครับกระถางนี้เอาไป สามร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ ครับเป็น กระถางนี้เป็น รัตนมนตานะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ครับหลวงตาเมืองนะครับผมผมยืนนะครับยืนพื้นเลยนะครับ นะ ก็ระวังคนข้างบ้านนะครับเปิดให้นะครับผมนะฮะดูนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับหลวงตาเมืองหน้าเทพกระถางนี้นะครับ ง้างไม่ได้นะครับคนข้างบ้านเอาไปก่อนนะครับอ่ะ กระถางนี้เป็นพรรัตนะนะครับผมนะครับอันนี้ อันนี้เดิมนะครับเดิมนะ อันนี้หลอดล่าสุดนะครับหลอดใหม่มาอยู่นี่นะครับผมนะครับ ไม้ทรงนี้ไม่มีหลุดป้ายครับผมนะครับ พรรัตนะนะครับผม ได้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพรรัตนะ พายกระซิบนะครับผมจากสามร้อยห้าสิบนะครับ นะผมบอกแล้วหน้าไม้มันเปิดผมไม่มีต้นแม่ให้ดูนะครับแต่ต้นแม่ปิดมันต้นพี่ใหญ่ๆนะครับโหมันสวยมากเลยผมเพิ่งเอามานะครับนะพายกระซิบนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ครับ สวยขึ้นนะครับผมสวยขึ้นนะครับเพราะว่า ไม้มันแบบเป็นไม้ใหม่นะครับ มณีล้อมเพชรกระถางนี้นะ แม่แบบ นะแม่มันหลุดนะ แต่ลูกหมอไปลงหน่อนะครับผมนะฮะ อ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะแยกหน่อนะ นะครับใครต้องการนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ ผมแยกหน่อนี่โอ้โหหน่อห่างจังเลยแสดงว่าหัวใหญ่นะเดี๋ยวผมจะเอาขวานผ่านะครับผมนะครับ นะครับลูกค้านะครับนะใครต้องการนะครับผมเอานะครับหน่อนี้นะ เดี๋ยวจะให้ชิ้นเนื้อไปด้วยนะครับเผื่อติดเขี้ยวไปด้วยนะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับก็ ประมาณนี้นะครับมณีล้อมเพชรแผงไม่ใช่ลิซ่านะ อมรนะครับผมอมรนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับผมอมรต้นนี้นะครับผม จนมีหน่อแล้วลูกค้าแล้วหลอดใหม่นะครับผม หลอดใหม่อยู่นี่ นะครับ ใหญ่อะใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับผมนะครับกระถางแปดนะ อมรรัตนโกสินทร์นะครับผมนะครับใครที่ยังไม่มีหน้าแผงนะต้นนี้ตอบโจทย์เลยครับผมนะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีมากเลยนะครับเอาไปสิร้อยห้าสิบบาทพร้อมหน่อครับผมแล้วก็พร้อมหัวนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวพ่อค้าจะแบบ กั้นใจแพ็คแบบสวยๆให้เลยครับ นะฮะ เอาเอากระถางนี้นะครับผมนะ หน่อหน่อ หน่อของต้นนี้ครับผม พี่วิรัตเอาไปแล้วเนาะหน่อรองครับผมอันนี้หน่อใหญ่นะครับผมนะครับ หน่อใหญ่หน่อใหญ่เป็นบอนป้ายนะครับผมยังไม่มีชื่อนะครับผมนะครับ นะ อันนี้เขาไม่ค่อยได้แดดนะครับแล้วเขาออกหน่อผมเลยแยกหน่อแยกหน่อแบ่งนะครับผมกระถางนี้นะครับเอาไป เอาไปเจ็ดร้อยนะครับผมหน่อนะครับผมหน่อชิ้นเนื้อเยอะมากครับผมนะครับเจ็ดร้อยบาทใครเอาแม่ก็ได้นะครับผมยังไม่ได้ทำครับผม นะ อ่ะต่อมาเป็นบอนป้ายนะครับผมเป็นบอนป้ายไซส์ใหญ่ๆนะครับผมนะครับ นะเป็นบอนป้ายไซส์ใหญ่ๆนะครับกระถางนี้เป็นหน่อนะผมจำไม่ได้ว่าต้นไหนเป็นต้นแม่นะครับผมนะครับ นะ ผมปล่อยต้นต้นใหญ่ต้นใหญ่ๆแล้วกันนะน่าจะเป็นหัวเบลเลอร์นะหัวหัวเกือบเท่ากระถางสี่เราอะครับผมนะครับ ล้นๆนะครับผมนะเป็นบอนป้ายนะครับผมกระถางนี้นะครับผมได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนะครับผมไซส์ใหญ่นะครับเลือกเอานะครับจังหวะใครไวใครได้นะครับกระถางนี้นะครับกระถางนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะเป็นลูกของสมใจปองนะครับผมนะครับ กับ ราชาวดีนะครับนะแล้วเป็นทรงใบหอกนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้นะครับผมถางนี้ขอเก็บนะครับผม มันเป็น มันหน่อเล็กแต่ทรงคอมแพคนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงนอกตู้นะครับ นะฮะเพราะว่ามันด่างแบบ นิ่งเหลือเกินอ้าวแต่ถ้า ใจอ่อนนะครับผมนะครับมาเอาไปนะครับผมนะขอสามร้อยนะครับหน่อนี้นะครับผม นะฮะ หรือว่าต้นนี้เป็นต้นแม่ก็ไม่รู้ <laughs> หยอกหยอกครับผมนะครับเป็นหน่อนะครับผมนะไม้ด่างนะผมตีเป็นลูกไม้นะครับผมนะครับด่างสวยๆครับผมขอสามร้อยนะตัวขางนี้นะครับผมนะฮะ ต่อมานะครับผมต่อมาเป็น อ่ะเดี๋ยวผมขาย คือปีหน้านะลูกค้า ปีหน้านะครับผมนะครับ โหนทำลายนะโห โหนทำนายนะครับผมนะครับว่า เทเนี้ยมาครับผมนะครับด่างแบบนี้นะครับผมนะครับ ดูมือผมนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำช่วง ใกล้ๆจะสิ้นปีนะครับกระถางนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครจะเอาไปทำนะครับผมมีอยู่สองต้นนะครับผมแต่ต้นเนี้ยสวยสุดนะครับผมนะฮะผมมีสองต้นนะครับอันนี้เป็นต้นแม่เขานะครับผมผมมีต้นหน่อออกมาเดี๋ยวผมเก็บไว้แล้วผมแบ่งนะผมแบ่งหน้านี้ให้นะครับ ม่วงไม่ม่วงไม่รู้นะครับผมนะครับ เนี่ยอยากจะชื่อรัตนนาคานะแต่เผอิญว่ามันซ้ำกันนะนะครับผม สวยมากนะครับผมนะครับสามพันห้านะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ ยังไงก็มาครับผมนะฮะ ด่างเทพๆแบบนี้นะครับปีหน้า คือถ้าเก็บนะครับผมลูกค้าถ้าเก็บหมายความว่าถ้าแม่ค้าเก็บนะ แล้วทำเลยอ่ะตัวเนี้ย จำนวนออกพอดีนะเทนมาครับผมและตั้งชื่อได้เลยนะครับอ้าวไม้เมล็ดครับผมนะครับไม้เมล็ด วันนี้ วันนี้ปล่อยไม้เมล็ดหน่อย ยังไงครับเทนนี้นะครับนะ นี่เป็นหน่อนะลูกค้าแต่โต ใหญ่นะครับ กระถางนี้นะครับผมนะฮะได้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทนะครับผมนะครับหน้านี้นะครับใหญ่แล้วครับผมกระถางแปดลูกค้า เออ อันนี้เป็นของ คุณสกลนะครับผมนะครับเป็นไม้เจ้าของเจ้าของสิทธิ์นะครับ นะครับ ทองล้นฟ้านะครับผมคือพี่โก้นะครับผมได้ไปนะครับผมตอนนี้เขามีชื่อเลยนะครับผมนะครับจดชื่อเรียบร้อยนะครับผมกบบอนสีนะครับผมทองล้นฟ้านะครับผมนะครับ คือเจ้าของเจ้าของสิทธิ์มาดูนะครับอยากจะขอซื้อกลับเลยนะครับ นะ แต่ผมขายนะครับผมนะครับจบที่พันห้านะครับผมนะครับทองล้นฟ้ากระถางนี้นะครับผม นะไม้กำลังโปรโมทอยู่ในขณะนี้นะครับผมนะครับเพราะว่าเขาจดแล้วนะครับทองล้นฟ้าอันนี้ผมเก็บไว้ตั้งแต่เล็กๆอ่ะ ผมปล่อยนะครับผมแต่ผมบ้านอยู่ใกล้เจ้าของสิทธิ์นะครับผมเดี๋ยวผมย่องไปเอาใหม่นะครับผมอันนี้ปล่อยนะครับผมนะครับแม่พันธุ์นะครับทองล้นฟ้านะครับผม นะครับ พันห้าร้อยบาทนะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะลูกค้า อืม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะไม่มีไม่มีไม่มีทำแล้ว ปล่อยหมด เอ้าพญามุจลินนะครับผมนะครับ พญามุจลินนะครับ หกสิบบาทครับผมนะครับ พญามุจลินนะครับหกสิบบาทนะครับผมนะครับแบ่งให้สองต้นนะครับ จำนวนเพิ่งออกนะฮะ อุ้ยแม่เจ้า กอเกตนะครับผมกอเกตห้าสิบบาทนะครับผมเหลือจะเหลือต้นเดียวแล้วเนาะนะครับ เอ่อ ห้าสิบบาทครับผมนะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับ หรือว่า เศรษฐีปีชวดนะครับผมนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับ ยังแรงอยู่นะครับผมนะครับ อุยแต่ไม่ หลอดใหม่สวยซะด้วยนะครับนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ หรือจะเอากระถางนี้นะครับผมนะครับ เศรษฐีปีชวดนะครับผมอุ้ยตายละชนกล้อง นะครับหลอดใหม่นะอยู่ข้างล่างนะจ๊ะหลอดใหม่นะจ๊ะอ่า ครับผมกระถางนี้ไป เอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับเล็กนิดนึงแต่แสบเหลือเกินนะครับหน้านะเอาสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบนะครับผมนะใครที่ได้แล้วนะ ยังไม่ ยังไม่ฉ่ำพอนะครับผมสองร้อยห้าสิบนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะ เก็บต้นนี้แล้วกันนะครับนะเก็บต้นนี้ไว้ดูต่างหน้าครับผมเก็บไว้เอาเอาสวยๆขายให้ลูกค้า หมด นะครับ เอ่อขายอะไรต่อดี อ๋อกระถางนี้เป็นหน้าแผงนะครับผมเป็นหน้าแผงนะฮะสาวนครชัยศรีนะครับสาวนครชัยศรีนะครับผมนะครับสาวนครชัยศรี นะ ดูดูหลอดใหม่คุณลูกค้าหาไปเลยนะครับอันนี้เป็นหน่อนะครับผมเป็นหน่อนะครับสาวนครชัยศรีแผงนะครับเป็นหน่อกระถางนี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตายแล้วเปิดตู้ดารานพรัตน์ เลกาซี่ครับ โอ้ดาราดาราแผงขอโทษทีไม่เรียกเลกาซี่ แสงมันไม่ได้นะครับนะฮะแบบ แดดมันมานะครับผมนะครับถ้าตัวจริงมันอย่างสวยเลยนะครับดาราใบป้อมผมนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยนะครับผมปล่อย ดารานพรัตน์ให้ สักหนึ่งต้นนะครับผมเอาแบบสวยๆให้กระถางแปดนะลูกค้ากระถางแปดนะครับผมนะครับ ถังแปดขายให้อยู่เก้าร้อยห้าสิบนะครับผม นะ คือเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยนะก็เก้าร้อยห้าสิบผมก็ขายเก้าร้อยห้าสิบดูครับคือแบ่งครับเดี๋ยวเคลียร์ตู้หน่อยครับ เอาน่าจะทำได้แล้วนะดาราต้นนี้นะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนะครับ อ่ะ กระถางรองลงมาหน่อยนะครับรองลงมาหน่อยกระถางหกอยู่ครับผมนะครับ ดารานพรัตน์นะครับผม ขายอยู่ที่ เอาไปเจ็ด เจ็ดร้อยนะครับผมขึ้นกระถางแปดกระถางสิบได้แล้วนะนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้นะครับผม กระถางนี้นะครับนะ กระถางนี้แบบ เป็นตัวหน้าดำนะ หน้าดำ ด่างพัดเทลเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้ขอแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะลูกค้าสำหรับท่านที่โอนนะครับผมนะครับ ผมปล่อยดาราแผงให้นะครับผม นะครับอันนี้เป็นดาราแผงนะครับผมผมไม่ได้ขายเป็นเลกาซี่นะ ลูกค้าอันนี้เป็นดาราแผงนะครับผมนะครับ ดาราแผงนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ให้อยู่ที่พันสองร้อยบาทนะครับผมพันสองร้อยบาทนะครับผม นะครับดาราแผงนะครับนะ อ่ะดาราแผงอีกต้นครับผมนะต้นนี้แบบฤทธิ์เดชเยอะเหลือเกินนะครับผม นะครับ ดาราแผงนะครับผมไม่ได้ขายเป็นเลกาซี่นะลูกค้านะครับ นะ ดาราแผงนะครับผมนะครับ ได้อยู่ที่พันสองนะครับให้สองต้นนะครับผมเขาขายกันอยู่ที่พันแปดนะครับ หรือสองพันกว่านะครับผมขายให้พันสองพอครับผมนะครับแบ่งครับผม อ่ะอันนี้ก็แผงนะครับผมนะครับแผง นะกระถางนี้นะครับผมดาราแผงนะครับผมนะครับ ด่างลึกๆอย่างนี้นะครับนะแล้วเขียวสะท้อนนะลูกค้าเขียวสะท้อนนะฮะ นะครับ ดูนะครับผมนะครับดาราแผงของสวนผมนะครับ นะ คือ เป็นดาราแผงที่แบบนะ อยู่ในกระถางหกนะกระถางนี้นะครับผมดาราแผงให้อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูรถนะครับผมรถกระถางนี้นะครับผม รถกระถางนี้ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะหน้าเดิมนะครับ รถนะครับ กระถางนี้ก็รถนะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมรถรถไม่ค่อยมีคนเอามาขายเลยนะครับผมนะครับเพราะว่า เก็บเก็บเก็งกำไรกันนะครับผมเพราะว่าบีบเนาะไม่ใช่เชิงบีบหรอกผมไม่ค่อยเห็นขายผมพูดว่าบีบผมกราบขอโทษนะครับนะสวนใหญ่ๆเขาบางทีเขาลูกเล่นเขาเยอะครับผมสวนเล็กๆอย่างพวกผมก็ บางทีต้องทนเก็บไม้นะครับผมนะฮะอ่ะกระถางนี้นะครับผมรถนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมหรืออีกสามกระถางนะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมก็ต้องรอรุ่นต่อไปนะครับผมนะครับ เอาไม้เมล็ดนะครับผมนะ ไม้เมล็ด ไม้เมล็ดหลาก สีสันเม็ดสวยนะครับผมไม้เมล็ดหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับผมลองดูนะครับผมนะฮะไม้เมล็ด นะว่า มันทำยากนะครับผมแต่ครั้นี้ก็ทำออกมาแล้วใหญ่พอจะได้ได้ นะไป ไปเข้าสวน แต่ละคนนะครับผมนะครับ มีหลายหน้าเลยนะครับผมนะครับ โอ้โห กิ้วเลย เอาเอาไปแปดร้อยนะครับผมกระถางนี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับ มีต้นเดียวนะครับนะหน้าแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นลูกศิลานะครับผมนะ หรือไม่ก็เพชรราชานะฮะ เอากระถางนี้นะครับแบ่งบอกว่าไม้โทนนี้นะครับ นะ เป็นโทนแบบพาสเทลนะครับผมนะครับ ไม่ใช่โชคล่ำซ้ำนะครับผมนะครับ แต่โชคล่ำซ้ำก็อะเขินเนี่ยเจอเขาครับผมนะครับพาสเทลก็เขินนะครับ หลอดใหม่เนาะโอ้โห ครับเอาไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมกระถางนี้นะสี่ร้อยห้าสิบนะครับไม้มาเล็ดนะครับผม ครับเดี๋ยวมานี่นี่ ฝั่งนี้หน่อยนะครับ ว่าจะปล่อยใบหอกนะลูกค้าแต่ คนรักอะรัก เลย บางทีเราหลงไม้นะอ้าวปล่อยโวเคโนดีกว่าไซส์แม่พันธุ์นะครับผมนะครับ โวเคโนนะครับผมนะครับ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแม่พันธุ์นะครับผม ผมเก็บไว้ต้นนึงนะครับผมคือต้นนี้นะฮะ นะ ได้มาสามร้อยห้าสิบขายสามร้อยห้าสิบอันนี้ผมเก็บนะลูกค้าแม่เดียวกันนะครับ เอา หาหน้าสวยๆก็หายากนะลูกค้านะครับไม้ปราบเซียนนะครับผม นะครับตระกูลมณีนะครับผมดูดูดูหลอดใหม่นะลูกค้าดูนะครับหลอดใหม่นะครับผม ผมว่านะหลอดใหม่หลอดนี้นะอย่างเทพนะครับผมนะครับ มณีลักษมีนะครับผมนะครับตระกูลมณีนี่แบบมีแต่ สวยๆนะครับผมแต่เผอิญว่ามณีลักษมีเป็นไม้ปราบเซียนเลยนะครับผมนะครับในบรรดาที่ว่าแต่ละสวนที่ทำเนี่ยมันทำออกมาสวยยากแต่ต้นนี้อย่างสวยและหลอดใหม่เนี่ยประทับใจนะครับผมนะเอาแบบปิดด่วนๆเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะขอกำไรสักห้าสิบบาทเป็นค่าจัดส่งนะครับผมนะครับ หรือว่ามันได้คู่กันนะนะผมว่าหน้าแผงก็ไม่ธรรมดานะครับ แต่คราวนี้ยังดูกันไม่จบนะครับ คำว่ามีดเดียวกันนะแต่มันแผงได้นะครับแต่เผลอๆมันก็คืนได้เหมือนกันนะครับเพราะท่านก็ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เองนะครับผมนะอันนี้ตีเป็นแผงนะครับมณีลักษมีนะครับผมนะครับแล้วแต่คนชื่นชอบนะครับกระถางนี้ให้เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทมณี มณีลักษมีแผงนะครับผมนะครับ เอาดาราจักรวาลนะครับผมดาราจักรวาลนะครับได้อยู่ที่หมายไม้แลขายให้เสียเลยนะ ดาราจักรวาลนะครับเอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดาราจักรวาลหน้าเทพๆนะครับผม อันนี้คือ เอาเอาทีเอาทีนะ อันนี้ไม่ใช่มณีลักษมีนะแต่เป็นเอ่อ อะไรอะ อุ้ย ลืมชื่ออ้าวมีป้ายชื่อ แทนใจครับผม ตายแล้วลืมไม้ใหม่ แทนใจนะครับผมพร้อมหน่อนะลูกค้า ดูหลอดใหม่ที่กำลังจะมา สดๆนะครับผมแทนใจพันสองนะครับไม้ใหม่นะครับผมแทนใจนะครับ กระถางนี้นะครับดูลวดลายนะครับ ดูหลอดใหม่ๆของเรานะ มันจะม่วงก็ไม่ม่วงนะครับนะแต่พื้นมันออกม่วงๆนะฮะแดงๆนะครับกระถางนี้เอาไป สองร้อยห้าสิบนะครับผมจากสี่ร้อยห้าสิบ ขายคืนครับ เดี๋ยวปล่อย <coughs> ครับผมขายเป็นศิลาหุ้มทองนะลูกค้าเป็นศิลาแผงนะครับผมศิลาแผงนะฮะหน้าใหม่ๆนะครับเล่นกันอยู่ที่ พันแปดพันเก้านะครับผมนะครับ กระถางนี้นะผมไม่ได้ขายเป็นออปติมัสนะครับผมแต่น่าจะเป็นแฝดกันนะครับผมนะครับอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับผมลูกค้าเก้าร้อยบาทนะครับหน้านี้นะครับผม ศิลาหุ้มทองแผงนะครับ หรือว่าเอาหน้านี้ก็ได้ครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะอัพกระถางเป็นกระถางหกแล้วนะครับผมนะครับเพราะว่าเขาใหญ่มากแล้วครับ นะครับเก้าร้อยบาทนะครับผมนะครับดู พิจารณาดูนะครับ เข้าสวนแล้วครับไม่ผิดหวังครับผมศิลาหน้าแผงสองกระถางนี้นะฮะ กระถางนี้ก็เก้าร้อยนะครับผมนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับผม ศิลาหุ้มทองแผงครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับวันนี้ ศูนย์เก้าสี่นะครับเจ็ดสองเก้าสี่สามแปดห้านะครับผมบริการปลายทางนะครับห้าสิบบาทนะครับทุกต้นครับ F กี่ต้นก็ได้นะครับผมห้าสิบบาทเหมาเหมาครับผมนะครับ เดี๋ยวนี้ ศูนย์เก้าสี่นะครับเจ็ดสองเก้าสี่สามแปดห้านะครับช่วยกดติดตามช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับสำหรับลูกค้าใหม่จะได้แบบลิงก์ผมจะได้เด้งแบบเผื่อ เผื่อไม้แบบไปโดนใจและราคาโดนใจกันนะครับผมนะครับจะได้แบบได้ได้ทันนะครับไม้สวยๆนะครับ ครับวันนี้ขอสวัสดีครับ